ชีวิตอีสาน ครับผม นี่ครับ วันนี้พาลงทงลงหน้าครับมื้อนี้บ่ได้เรียนว่าวครับ พาลงทงลงหน้าครับมายามลีครับผม ยามลีตะกอนครับบ้านทุ่งวาครับตำบลเทศบาลเมืองจระแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับผม หลังจากพายุ โนอื่นเขาถล่มจังหวัดอุบลครับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปดครับ เก้า ยี่สิบมื้อนี้ก็ยี่สิบเนาะครับเนาะครับ
แต่ว่าว่าหันเอาเมื่อแล้ว
<coughs> ก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสิมีบ่นะ
ครับ ก็มายามลีครับหลังจากเพิ่นลงมายามนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งเมื่อกี้ครับก็พอได้กินอยู่ครับ นี่ก็ลงมาครับบ่ฮู้ว่าสิเข้าบ่เนาะครับเนาะ นี่ครับ มีบ่ โอ้พี่น้อง
นี่
บ่มีบ่
แต่ว่ามีปลาเข็งอยู่
นี่ครับเมื่อกี้เพิ่นก็มายามแล้วครับ ธรรมชาติบ้านนาเฮาเนาะครับเนาะบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ
โอ้ปลาเข็งมีแต่ปลาเข็งนี่
อุ้ย โทษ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 พี่น้อง
โอ้ย ปลา
นำมามึงเด้อครับบ้านนี้
นี่นะปลาเหี่ยวยังสุดยอดแล้ว
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
บ่มีปลาเตี้ยวบ่ได้สนเด้ ปลานี่ปลาเข็งวะ
โอ้ก็ย้อนเนาะตะก่อนมาปลาเข็งเนาะ โอ้ยโทษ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 พี่น้อง
ปลาเหี่ยว
ครับเนี่ยครับครับเนี่ยครับผม อุ้ย สวดสวดสวดครับ ที่เด็ดครับที่เด็ด โอ้ยมายามลีนะครับเนาะ ครับวิถีชีวิตอีสานเฮา ครับ โอ้ยปลาเข็งมีแต่ปลาเข็งครับนี่ เอาไปเอาไปเฮ็ดหยังครับไอ้ปลาเข็ง
ได้เบ็ดแล้วเฮาเนาะเออเอาปลาค่อใหญ่แล้ว
โอ้ที่เด็ดเนาะครับเนาะ ครับครับครับ นี่ครับบริเวณนี้ก็เป็นบางนี้เป็นเหมืองนะครับเนาะเอิ้นเหมืองนะครับนี่รอยต่อเหมืองแบบอ่าเป็นหนองน้ำติดทงติดนานะครับเนาะ ดี อู้
ว่าใส่เบอร์สิบหก
หมกพอดี เก็บหน่อยข่อยมีอยู่
นี่นี่รุ่นนี้ได้เบอร์สิบหกได้
โอ้นี่ก็หลายเติบอยู่ดิ
ปลาใหญ่มันก็กินคือกันเนาะคือเก่า
โอ้ ไอ้ก็เฮ็ดแล้วไอ้ก็เฮ็ดแล้ว สวดครับพี่น้องสวดสวดสวด โอ้ ไปใกล้ครับผม โอ้ตา
นี่เพิ่นก็เอาขึ้นมาว่าหัน
อึดบ่อยากครับ โอ้ยปลา อึดพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาเข็งหน่อยครับ ตามธรรมชาติเฮาครับ น้ำลีน้ำหยังก็มีปูมีหยังนะครับนอนนี่ครับคุณนะ โอ้นี่ปลากระเดือดเอาบ่อหน่อยเนาะ
ปีนแล้วเวลาไปแต่เขาเหลือแต่ตัวใหญ่ตัวหน่อยเขากับเกลือหัวอาหารอีก เดี๋ยว <coughs> สิท่านว่า เดือนหยังเสื้อเขาสิไปใส่ยามปีใหม่เนี่ยมันก็ตัวใหญ่ละ
ตัวน้อยๆครับเอาไปใส่เบ็ดปลาคอครับหล่อปลาคอ <coughs> โอ้ยที่เด็ด ครับผมใครเข้ามาแล้วครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในเด้อครับสักหนึ่งกำลังใจครับผมเนาะมื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆมายามลียามไส้พี่น้องมึงเนาะครับเนาะเอาไว้แค่นี้เนาะครับสวัสดีครับ